สวัสดีค่ะทุกคน ทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นวันเทศกาลดนตรีหรือ La Fête de la Musique นั่นเองนะคะ ทั่วทั้งฝรั่งเศสก็จะจัดงานช่วงนี้ล่ะค่ะ เฉลิมฉลองทุกคนก็จะไปที่เทศกาลนี้กัน นี้เราพากันมาที่ Parc des Jeux du Sillon ดนตรียังไม่เริ่มค่ะ เด็กๆก็เลยพากันไปเล่นกันก่อน เพราะที่นี่มีสนามเด็กเล่นด้วย เล่นไป ถ้ามีเสียงดนตรีมา ก็เต้นกันไปด้วยค่ะ เครื่องเล่นที่นี่ถือว่าเร้าใจเด็กๆกันจริงๆเลยค่ะ คนเริ่มมากันแล้วค่ะ พิธีกรก็บอกว่าเราเปิดเนอร์เซอรี่กันตอนนี้ งานเริ่มตอนเย็น เราหิวเราก็กินกันเลยค่ะ กินไปเต้นไป ไม่มีใครว่า โชว์ลีลาให้สุดกันเลย
เย้
มีหนังสือเพลงมาแจกให้เราร้องตามไปด้วยนะ
Petite Bafou, pas la jolie colonie de vacances. Merci papa. Et jolie colonie de vacances. Merci papa. Merci papa. Je voudrais que ça recommence. Aïe, aïe, aïe.
เทศกาลนี้มีทั่วโลกเลยนะคะ เมืองไทยของเราก็จัดได้เหมือนกัน เรามารวมตัวกัน แล้วก็มาเล่นดนตรีกัน ในช่วงเทศกาลนี้กันได้เลยค่ะ และแล้วเทศกาลก็จบลงถึงเวลาลาจาก เทสซี่ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ทุกวันทุกคืนนะคะ โอวา